พีทและน้องสตางค์ด้วยนะครับพวกเราครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีจากน้องสตางค์น้องพีทนะครับ
ะ สวัสดีค่ะ
นี่คือเพลงประกอบภาพยนตร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
แค่เธอยังมีลมหายใจค่ะ
แค่เธอยังมีลมหายใจครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ทุกคนได้ฟังกันนี่คือรอบแรกเลย
ใช่
รอบแรกเลยค่ะ
ฟังที่แรกในโลกเลยนะครับ น้องสตางค์เป็นนักแสดงในเรื่องนี้ด้วย
ใช่
น่ารักสดใสมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ใน teaser หนูตบแรงมากจริง ๆ เหมือนกัน เดี๋ยวได้คุยกันนะครับ
ได้ค่ะ
พีทครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับผม
ได้มาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนกันครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ไปร้องที่ไหน
ครับผม
ใช่ก็ขอบคุณน้องสตางค์ที่มาช่วยร้องด้วยนะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวเราจะคุยกับสตางค์กันต่อนะครับ
ครับ
ตรงนี้เสียงปรบมือให้กับน้องพีทด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ผมกำลังมองหาพี่คุยอยู่ไหนพี่ พี่คุยเชิญเลย เชิญเลย เชิญเลยพี่เดี๋ยวจบงานนี้เรามาทายกันว่าผมกับพี่ใครเข่าเสื่อมก่อนกันนะครับอ่ะนี่นะครับ
ครับผม
หนังเรื่องแรกของ 13 Studio มีน้องสตางค์นะครับ ไม่ได้มีเธอคนเดียวด้วย เรียกนักแสดงอีกมากมายขึ้นมาเลยนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ น้องอาอาย น้องลิลลี่ น้องเพิร์ดน้องยูเอลและน้องแบงค์นะครับ เสียงปรบมือต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับ แม่ สวยและหล่อทุกท่านจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ได้ดู teaser เมื่อสักครู่นะครับ ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบูลลี่ในโรงเรียนถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราถามพี่คุยก่อนเลยครับทำไมถึงเลือกถ่ายทอดภาพยนตร์การบูลลี่ในโรงเรียนครับ
ก็จริงๆแล้วมันน่าจะเริ่มจากผม เสร็จจากธี่หยด2อะครับก็เรารู้สึกเอ๊ะมันมีเรื่องอะไรที่เราอยากจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องวัยรุ่นบ้างอะครับก็มีในที่เคยเล่าก็มีทองสุก13รู้สึกเฮ้ย ในเรื่องของการบูลลี่มันน่าสนใจแล้วเรื่องนี้มันเล่าอีกมุมหนึ่งถ้าดูตัวอย่างมันอาจจะตัดหลอกนิดนึงนะครับของจริงเนี่ยมันคือถ้าวันหนึ่งคนที่บูลลี่เรา บูลลี่แบบโหดตบ ถ้ามันตาย มันจะบูลลี่โหดขนาดไหน ซึ่งเรื่องนี้คือเราเล่าแบบนี้เลยครับ
บูลลี่กันจนตายเลยทีเดียวเชียว
ใช่ครับ
โอ้โห พี่คุยเป็นคนประเภทไหนอะเนี่ย
ก็คุยรู้เรื่องครับ
แต่น่าสนใจนะเพราะว่าเรามีการบูลลี่กันเยอะในสมัยเด็กๆด้วยสมัยโรงเรียนแบบนี้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวได้ดูกันถ้าบูลลี่กันถึงตาย จะอาฆาตขนาดไหน
ใช่ครับ
เนาะ
คือ
ทีนี้นักแสดงของพี่แต่ละท่านนี่บอกเลยว่าโอ้โหสวยหล่อและมากความสามารถจริงๆนะครับ casting กันอย่างไรมีเกณฑ์การคัดเลือกอย่างไรครับพี่คุยครับ
ก็เราดูว่าใครจะให้เปอร์เซ็นต์ค่าตัวผมเยอะสุดนะครับ ก็
ไม่ใช่แบบนั้นสิพี่เพราะแต่ละท่านนี่โอ้โหระดับประเทศทั้งหมดนะทั้งหมดนะ
อ๋อครับครับอ๋อ ใช่ครับ
เลือกยังไงครับเลือกยังไงถึงเป็นแบบนี้
จริงๆในเรื่องเนี่ยมันมี character ที่หลากหลายแล้วทุกคนจะต้องมี airtime ของตัวเองแล้วก็มีการซ่อนเงื่อนงำเพราะจริงๆแล้วนอกจากเป็นหนังผีที่มันดุเดือดเลือดพล่านแล้วมันจะมีเรื่องของการสืบสวนสอบสวนตามมาด้วยนะครับแล้วจริงๆทุกคนจะต้องแสดงกันเข้มข้นมากนะครับอย่างน้องเพิร์ธเนี่ยเห็นมาใสๆเนี่ยเขาก็ใสๆอยู่นะใช่ครับคือแต่ละคนเนี่ยจะมีกลุ่มความลับกันหมดนะครับเพื่อที่จะมาเฉลยตัวตนที่แท้จริงอะครับ
แสดงว่านักแสดงแต่ละท่านมีมิติของตัวเอง
ใช่ครับ
หาคำตอบได้ในภาพยนตร์แน่นอนนะครับทีนี้ถามน้องๆกันบ้างทุกท่านเลยนะครับความรู้สึกที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอย่างไรกันบ้างแต่ละท่านเลยอาลิลลี่ก่อนเลยครับใกล้ที่สุดนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่านี่เป็นการเล่นเป็นผีครั้งแรกเลย
หนูเป็นผีใช่ไหมเรื่องนี้ spoil ได้เปล่าได้แล้วใช่ไหม
ใช่
ได้ครับได้ครับ
อ๋อโอเคได้ครับ
หนูหลุดเหรอ
อันนี้หนูเหรอลิลลี่
ใช่หนูเองค่ะ ห้อยตกแต่ง
เขาให้หนูแขวนอย่างแขวนคออย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ผู้กำกับเขาใจร้ายเหมือนกันนะเนี่ยใครอ่ะ
มันมีซีนที่ใจร้ายมากกว่านี้เขาร้องไห้แบบโอ้โห
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่มีค่ะ
แย่
คือว่าตื่นเต้นมากแล้วก็เรื่องนี้คือหนูทั้งกลัวผีกลัวความสูงกลัวที่แคบหนูได้เล่นในเรื่องนี้หมดเลยค่ะ
ครบทุกอย่าง
ใช่ค่ะแต่ว่าทุกคนดูแลกันดีมากเลยค่ะใช่
โอ้โห ครับผม น่าจะท้าทายความสามารถพอสมควรนะครับไปกันต่อครับน้องอาอายครับความรู้สึกที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นอย่างไรครับ
ดีใจค่ะ ดีใจที่พี่คุยมองเห็นเรา แล้วก็ ชักชวนกันมาให้เรามา cast แล้วก็ได้เล่นเรื่องนี้ค่ะ ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งของหนูเหมือนกันค่ะเพราะว่าบทยากมากห่างไกลจากตัวหนูตัวจริงหนูมากๆค่ะ ก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วก็หวังว่าคนดูทุกๆคนที่ได้ดู teaser ไปแล้วนะคะ มาดูของจริงด้วยนะคะทุกคน
โอเคโอ้น่าสนใจนะเป็นอีกแนวหนึ่งที่อาอายไม่เคยเจอนะครับผมสตางค์ครับเชิญครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่ได้มีโอกาสได้เล่นภาพยนตร์ แล้วก็เป็นเรื่องแรกด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มีความท้าทายในหลาย ๆ อย่าง ที่เราแบบไม่เคยทำมาก่อนค่ะ ใช่ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันค่ะ ทุกคนตั้งใจมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ
รอดูได้นะครับน้องเพิร์ทครับเชิญครับ
ดีใจค่ะดีใจมากๆแบบได้ร่วมงานกับผู้กำกับที่ชื่นชอบด้วยแบบพี่คุยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนได้ยินมาตลอดว่าแบบพี่คุยเก่งพี่คุยทำหนังสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาร่วมกองจริงๆรู้สึกว่าทุกครั้งเวลาออกกองมัน happy มากๆกับแบบเพื่อนร่วมงานทุกคนเลยก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมน้อง UL ครับเชิญครับ
ค่ะก็ส่วนตัวหนูเป็นคนชอบดูหนังสยองขวัญเลือดสาดหนังผีอยู่แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะได้มีโอกาสมาได้เล่นภาพยนตร์ในแนวที่ตัวเองชอบแล้วก็ดันเป็นโอกาสกับพี่คุ้ยทวีวัฒน์ที่เราก็ติดตามผลงานแล้วก็ชอบผลงานเขามากๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากเพราะว่าก็เป็นผลงานชิ้นใหญ่มากๆของหนูด้วยค่ะ
ครับผมน้องแบงค์ครับชายหนุ่มหนึ่งเดียวของเรื่องนี้เลยหรือเปล่าหรือว่า
เป็นหนึ่งเดียวเลยครับ
หนึ่งเดียวเลย
โอ้ไม่รู้จะพูดอะไรเลย <laughs> ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่คุยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานที่ไว้ใจเลือกผมมาแสดงเรื่องนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ตื่นเต้นนะ เพราะว่าเป็นชายแท้หนึ่งเดียวในดงสาวๆที่หน้าตาสวยและน่ารัก ส่วนผมอะไรครับเนี่ย
คุณก็เป็นตัวแทนของผู้ชายไงเดี๋ยว่ถ้าไปดูกันผมว่าตัวละครของแบงค์น่าจะต้องมีมิติมากๆเลยเพราะว่าเป็นผู้ชายหนึ่งเดียวในโรงเรียนอะไรแบบนี้ใช่ไหม
<laughs> ผู้ชายคนเดียว ใช ใช่ใช่ครับผมยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ
โอเคนะครับน้องๆอยู่กับเราตรงนี้เพราะฉะนั้น FC น้องๆก็เยอะด้วยเอาอย่างนี้ดีกว่าให้ present ภาพยนตร์เรื่องนี้คนละหนึ่งประโยคนะครับ ทำไมแฟนๆต้องไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ครับคนละหนึ่งประโยคครับ เริ่มจากพี่คุยก่อน
โอ้โห
พูดเล่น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 ให้น้องๆดีกว่า เชิญเลยครับครบทุกคนอยู่แล้ว
โอน้อยออกไหม
เอายังไงหรือว่าโอตุ่นกันก่อนไหมล่ะ
โอน้อยออกไหม
เอาแบงก์ก่อนอ่ะแบงค์เป็นสุภาพบุรุษแบงค์เป็นสุภาพบุรุษ
อ่ะ ทำไมถึงต้องมาดูเรื่องนี้
ต้องไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้
ทุกคนครับ มองหน้าตาแต่ละคน โอ้โห สวยขนาดนี้ ไม่น่าดูยังไงล่ะหืม
ไหนโอ๊ยแบบเมื่อกี้ใหม่ดิ
โอ้ย
เราโอ๊ยเหมือนพ่อค้าย่านรังสิตเหมือนกันนะเมื่อกี้เหมือนชวนซื้อปลา
ใช่ซื้อปลาเลยอะไรเนี่ย <laughs> ครับผม
ต้องมาดูสาวๆใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็ทุกคนมีของ ให้ได้ดูกันแน่ๆครับ บอกเลยว่าของดีของดีครับ
โอเค ครับผม
ใช่ครับ
UL ครับหนึ่งประโยคครับ
คือ เล่นดีมากดุดันสุดๆร้องไห้กันทุกคนค่ะ
เล่นดีมากดุดันสุดๆร้องไห้กันทุกคนนะครับโจทย์คือหนึ่งประโยคนะครับ
ใช่ หนูแถมให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเข้าใจได้
สวย
สวยด้วยโอเคได้ น้องเพิร์ดครับเชิญครับ
สามคำละกันค่ะ
ได้เลย
ยิ่งกว่าเฮี้ยน
ยิ่งกว่าเฮียน
นั่น
โอเค
ใช่
สตางค์ครับ พี่คุยเดี๋ยวฝากสุดท้าย
อ๋อปิดท้ายแล้วค่ะโอเคค่ะ เป็นหนังที่เข้าได้ถึงทุกวัยค่ะทุกคนเลยค่ะ
เป็นหนังที่เข้าได้ถึงทุกวัยนะครับผม
ค่ะ
อายครับเชิญครับ
ทีมงานคุณภาพค่ะ
ทีมงานคุณภาพนี่เบื้องหลังเก่งด้วยนะครับผมลิลลี่เชิญครับ
ไม่ใช่แค่หนูที่ไลน์นะคะ
เอาแล้วอันนี้น่าสนใจไม่ใช่แค่หนูที่ร้ายนะครับ ผู้กำกับก็ร้ายนะครับ พี่คุยครับสุดท้ายนี้ได้ประโยคยาวๆเลยครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้กับทุกคนครับเชิญได้เลยครับ
โอเคครับหลังจากฟังน้องๆก็น่าจะพอเข้าใจอะไรนิดนึงนะครับ ก็วันที่ 27 มีนานะครับ อยากให้ทุกคนตีตั๋วไปดูหนังแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนดูเรื่องนี้นะครับ เพราะว่ามัน ผีหลอก non-stop มากนะครับดุเดือดดุดันนะครับ
โอเคจะได้ไม่พลาดซีนสำคัญนั่นเองนะครับผมเอาล่ะเพื่อให้สมบูรณ์แบบนะครับนี่คือโปรเจกต์แรกนะครับของ
ใช่
13 Studio นะครับเราถ่ายรูปร่วมกันนะครับ1ภาพนะครับด้วยแบบนี้เลยใช่ไหมฮะเชิญเลยนะครับกล้องไหนยกมือได้เลยนะครับนี่คือโปรเจกต์แรกนะครับฝากไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับ วิญญาณเลขที่13นะครับกำกับภาพยนตร์โดยพี่คุยนั่นเองรวมไปถึงน้องๆนักแสดงมากความสามารถที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับ น่าสนใจมากนะครับ ล็อกวันไว้เลยนะครับ มีนาคมนะ27ใช่ไหมพี่คุย
27 ครับ
27มีนาคมนะครับโอเคเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยนะครับนี่คือโปรเจกต์แรกนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณพี่คุยด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสาวๆแล้วก็ขอบคุณน้องแบงค์ด้วยนะครับโอเคได้ทั้งสองฝั่งเลยลูกโอเค โอเค พี่คุย standby ได้เลยนะครับเดี๋ยวมีพี่อีกแน่นอนนะครับผม